โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิด กล่องทองกันนะครับ ก็ 40 ดอก เดี๋ยวเราไป รับของจากจดหมายกันนะครับ ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวหน้าไหนเอ่ย โอเค มาละ 40 ดอก แต่ผมเล่นเกมนี้นี่ผมไม่เคยเปิดได้ของดีจากกล่องทองเลยนะครับ ก็วันนี้อาจจะมีดวงก็ได้ โอเคมา ดอกแรกกันเลยครับ จิมินาย โอ้ โอ้โห ยาวๆเลยดีกว่า หนังสือ ระเบิด โอ้ จิ๊กซอว์ ผมว่า ไอ้กล่องทองเนี่ยมันจิ๊กซอว์เนี่ยมันโอกาสได้ใน60-70% เลย แต่ไม่รู้สิ ตั้งแต่ผมเปิดมาผมส่วนใหญ่ได้แต่จิ๊กซอว์นั้นเลย เฮ้ยมอบรางวัล มันจะได้อะไรเนี่ย จิ๊กซอว์เหมือนเดิม ก็ผ่านมา14 ดอก ผมยังไม่ได้อะไร ชิ้นเป็นอันเลย ส่วนใหญ่ก็ของฟ้าครับ โอ้ย จิ๊กซอว์มาทำเหี้ยอะไร ไอ้ แพลเนีย ก็ขายได้ แพลเนีย โอ้ย และ จิ๊กซอว์ หนังสือ โอ้โห มีแววเจ๊ง <laughs> เหมือนจะเจ๊งเลยนะเนี่ย 40 ดอกที่ เติมไป400 ดูดิ โอ้โห โอ้ย โอ้โห จิ๊กซอว์ ผมว่าต้องพัก <laughs> เคลียร์ของแป๊บนะครับ รู้สึกว่า แม่งดวงจะหมด เดี๋ยวผมเคลียร์แป๊บ โอเค ลบทิ้งเลยดีกว่า เดี๋ยวเช็คของแป๊บนึงครับ ลบเลยดีกว่า โอเค อีก4ดอก จิ๊กซอว์แหวนยก โอ้ไพโอเนียอีกแล้ว แต่ผมเปิดมาเนี่ยยังไม่ได้ของ ดีๆสักอันเลย โอ้เจ๋ง เจ๋งยับ เอ้ย อะไรบ้างเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ก็ประมาณนี้ก็ ถามว่าคุ้มไหม ผมว่ามันขาดทุนมันยังไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็ ไม่ค่อยมีดวงด้านการเปิดกล่องอยู่แล้วครับ ก็ส่วนคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ